หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานซะจนลืมเฮ้ยแกนะ เล่าเรื่องอะไรของคุณนะหัวหน้าหมู่บ้านนั่นนะเล่าเรื่องอะไรอ่ะนั่นเลย เอานะที่ฉันเลยเธอวันนี้เนี่ยก็มาจะมีภารกิจสำคัญกับเธอทำนะเฮ้ภารกิจสำคัญเหรอภารกิจอะไรอ่ะนะอะไรอ่ะแต่ใครอ่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยหนีไปมองทำไมฮะไม่เคยคนหล่อไงเฮ้ยใจะเย็นน่าเขาแค่ชาวบ้านเองชาวบ้านอะไรมองหืจ้องจะเอาเป็นผัวเลยโอ้เธอนานนะเอาละเรื่องราวไม่อยู่ว่านะเรื่องราวอยู่ว่าหมายความว่าไงอะไม่รู้เพื่อนโอ้โห บอกที่อื่นนะฮะคุณลุงคุณนายบ้านบอกที่เถอะ ก่อนนะเรื่องราวเนี่ยตำนานกล่าวไว้ว่าผู้ใดได้พิชิตปราสาทคนนั้นจะกลายเป็นนักรบที่แท้จริงแค่นี้เลยนะฮะ แค่นี้แค่นี้เหรอโอ้ก็แค่นี้แล้วทำไมอะนึกว่าจะมีเรื่องอะไรป้ากลับดีกว่านุ๊บกลับดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยฮะผมต้องไปทำงานทำเงินทำไร่ทำนาหาเงิน เธอไม่เห็นชุดเกราะหรือดาบพวกนี้หรือไงฮะดาบชุดเกราะพวกนี้แล้วยังไงต่อเธอนานะเนี่ยนะสมัยฉันเป็นหนุ่มๆเนี่ยกล้ามเป็นมัดๆนะข้าวต้มมัดไม่ใช่กล้ามมากล้ามเนื้ออ๋อกล้ามเนื้อนึกว่าข้าวต้มมัดอร่อยเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ เอานะเธอเห็นชุดเกราะไหมชุดเกราะไหมมันแค่ชุดเกราะ ทั่วไปดาบทั่วไปดิไม่ใช่ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยข้าเคยเป็นนักรบมาก่อนนะอ๋อนักรบอย่างนี้เองโอเคกลับดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาหนุ่มน้อยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนอ๋อใจเย็นอ๋อเหรอใจเย็นโอ้ไม่บอกเลย ก็ข้านะที่ข้าเรียกเจ้าวันนี้เนี่ยข้าจะให้เจ้าไปพิชิตปราสาทฮะ ให้ผมไปพิชิต ใช่นะหรือจะให้เพื่อนเธอไปอ่ะฮะให้ผมไปอ่ะ ผมนอนขี้เกียจอยู่บ้านอีกไหมนะ โอเคงั้นเธอต้องไปนะฮะผมต้องไปอ่ะทำไมอ่ะ ก่อนนะหากไม่มีใครพิชิตปราสาทนี่นะ อีกไม่กี่วันเนี่ยโลกถึงการระเตาอวสานอะไรนะการระเตาอวสานไงโลกแตกเข้าใจบ้างโลกแตกทำไมอ่ะ เพราะว่าจะมีเจ้าบอสออกมาจากปราสาทแล้วไล่ฆ่าทุกคน เธอต้องช่วยแล้วนะเข้าใจไหม เพื่อนช่วยหน่อยนะเพื่อนนะขอร้อง เฮ้ยอีกแล้วเนี่ยเอาเลยได้แน่นอนนะข้าเจ้าสามารถชนะได้เนี่ยข้าจะให้ทุกอย่างให้เจ้าอยากได้นะเข้าใจไหม ทุกอย่างอยากได้อ่ะหุยโอ้โหคุ้มเพื่อนคุ้มนะถึงนายจะตายไปแต่ฉันขอรับของนะไม่ต้องมาเลยเฮ้ยโอ้ยเพื่อนนี่ความเป็นเพื่อนไงถ้านายตายไปเนี่ยฉันจะเอาของมาให้กับฉันไงฉันจะเอาแบบว่าเอาดอกไม้หรูๆไปบนศพนายนะไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยฉันต้องบอกว่าฉันต้องรอดสิอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคโอเคโอเคแล้วทำไงอ่ะต้องขึ้นไปปราบให้ได้นะก็จะเป็นไปชั้นๆไปนะ อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วชุดเกราะให้ผมชุดของลุงเหรอเฮ้ยมันเก่าแล้วโปรดให้มันตามสภาพไปนะ อ๋อเหรอครับโอ้แล้วให้ผมว่าไงอ่ะ ก็ในกล่องนะกล่องนะกล่องนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ย ชุดเกราะรูบี้ว้าว ชุดเกราะโอ้แดงแป๊ดเลยเพื่อนเฮดูบอยไม่ใช่เฮดูบอย โอ้โห แดงแป๊ดๆเลย แน่นอนโอ้ แดงเฮดูบอยว่าไงเฮดูบอยแมนไม่ใช่เฮดูบอยแมนโอ้โหดูดิเดี๋ยวนี่เดี๋ยวแตะเลยมดขึ้นตัวอย่านะเพื่อน เอานะเจ้าจงช่วยนะได้ผมช่วยได้ ไปดีดีเพื่อนถ้านายตายเอ้ยถ้านายไปช่วยรอดต่อไปฉันจะเป็นลูกน้องนายตลอดชีวิตนะโอ้โหต้องลูกน้องเพื่อนนายคือเพื่อนเพื่อนแต่ว่าถ้าฉันตายไปเนี่ย ก็ทำลายคอมพิวเตอร์นะ ว้ามันเยอะอ๋อโอเคได้ พูดเรื่องอะไรกันนะอ๋อเปล่าครับเปล่าครับมันเป็นสัญญาลูกผู้ชายนะลูกผู้ชายกันแล้วโอเคโอเคเอาล่ะเดี๋ยวมาเลยนะโอเคเพื่อนจะทำตามสัญญา โอเคครับพูดคุณเนี่ย เอาล่ะ เราพร้อมไปจะลุยแล้วเนี่ยปราสาท มันสูงไงเนี่ยเฮ้ยแต่ก็สูงกว่าทั่วไปแล้ววะ เฮ้ย ข้างล่างอะไรอ่ะ เป็นกองทัพ skeleton กันเหรอเฮ้ยพวกกองทัพนี่มันตายเอ้ย แต่ก็เนี่ยโอ้ยข้างในเต็มเลยเฮ้ยมีทองอู้มีกล่องด้วย มันต้องมีเงินแน่ๆเลยเอาล่ะ ฉันจะเป็นนักรบผู้พิชิตได้เลยมาดิมานี่มา นี่แน่โอ้โห โอ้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 มาดิมาดิมาดิโอ้ โอ้นี่แน่หนึ่งโอ้ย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  นี่แน่โอ้โหไม่ทำไม่โดนเลย นี่นี่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่มาดิกระจอกจังเลยกระดูกที่มัน กระดูกก็เป็นกระดูกอย่างวันค่ำนะกระจอกนี่เลย สภาพนี้อย่างเก่าเลย แม่นึกว่าแบบรวมมาจากสมัยไหน โอ้โหฮันละนี่ราชาเนี่ย เฮ้ยราชาลงป่าเนี่ยเราไม่ต้องช่วยได้นะ ไม่รู้สิ เอาละโอ้ ทอง เฮ้ยเราขึ้นไปชั้นหนึ่ง เราจะทองก็ได้แต่ว่าตอนนี้โอ้โหโล่จะพังเลย ต้องใช้จำเป็นสิเนี่ย ยอมเจ็บหน่อยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยใหญ่มุมโถยนี่แต่จะไม่ใช้โอ้โห อยากจะไม่ใช้โล ลงแค่หน่อยโอ้โห เอาเป็นไงติดใจมุมเป็นไงพลังของสไปดี้นี่เน่นี่เน่นี่เน่พลังพระเอกส่วนตัวนี่ไง คาถาติดใจแมงมุมโอ้โหเป็นไงเป็นไง บอกเลยว่า แบบสุดยอดนะแมงมุมแม่เดี๋ยวรอข้างล่างรอบนึง แม่ เอาล่ะเฮ้ยกล่องนี้กล่องอะไรเนี่ย โอ้ยทองอีกแล้วโอ้โห เป็นนักรบผู้กอบกู้โลกแล้วได้เงินด้วยแม่สุดยอด เฮ้ยข้างบนมีไหมข้างบนนี้มันต้องเป็นอะไรแน่เลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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 ขวานโอ้ยขวานโอ้ยขวานทำลายโลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหดโอ้ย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 อย่าอย่านะเว้ยโอ้ยโอ้ยโล่โอ้ยโอ้ยโถ่ยเร็วโดยโดยโดยอย่าโอเคใช้โล่ใช้โล่เอ้ยใช้โล่ทีเกาะพังแน่นอนเลยอู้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 ต้องใช้ว่าต้องใช้ว่า หนึ่งรอบโอเคหนึ่งรอบตรงนี้หนึ่งรอบตรงนี้อ้าวอุ้ยอุ้ยรู้ได้ไงมันเอาโล่มาอุ้ยเจ็บอุ้ยโล่จ๋า พี่ขอโทษอุ้ยโล่จะพัง โอ้ย โอ้ยแล้วนี่ทิ้งไป โอเครอดอู้ โอ้ยโล่จะพังอีก โอเค เฮ้ย ไกอาแอ็กเหรอเฮ้ยขวานแล้วเนี่ย ที่เคโคตรเท่เลย ขวานสับหัวใครเนี่ย อะไรวะต่อไปโล่ พร้อมเนี่ยนักรบ <laughs> ต้องใช้ขวานไม่ใช้มีด ข้างบนมีอะไรอ่ะ ตัวใหญ่เลย โอ้โหเดินช้าอยู่ เดินช้าอยู่โอ้โห มันใช้มีดขวาตี อะไรนะ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย เอาช้าช้าอย่างงี้ติดใจมุมดิอ้าวเป็นไงล่ะครับพี่โอ้ยเจ็บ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 นี่แน่โอ้โหปิ๊บแม่เปล่าพี่โอ้วอสกระจกไปแล้วตัวใหญ่ถึงจะใหญ่ไม่ดาบสุดเท่อย่างนั้นแต่มันก็กระจอกว่าเป็นราชาได้ไงเนี่ยฮะเก่งแค่ตัวใหญ่เราอ่ะเก่งแค่ตัวใหญ่เราอ่ะโอ้กระจอกอีกเลยเรา โอ้ มาบอกเลยว่า ทองฟรี มา จะจูบไปไหนแม่โอ้ยทองลองเฮ้ยแต่ว่านะ มันนั่นทำสินี่เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอะไรด่างั้นน่ะเฮ้ย โอ้ ทำไมด่าคุ้นๆเหมือนในเกมเกมหนึ่งเลย คิดมากคิดมาก เอาล่ะโอ้ สบายคราวนี้แม่กลับบ้านนะทีนี้เป็นฮีโร่กอบกู้โลกแล้วโอ้ยไม่เป็นไรง่ายกว่านี้นะแม่เดี๋ยวค่อยมาเก็บทองกันนะ เพราะว่าเราจะกลายเป็นเจ้าของปราสาทที่นี่เม เอาล่ะกลับไปหาหน้าหมู่บ้านดีกว่า กลับมาแล้ว นี่อยู่ดีเนี่ยเฮ้ยนี่แช่งมึงเนี่ยฮะไม่แช่งไม่แช่งก็เห็นว่า กลับมาอย่างปลอดภัยครบสามประการเนี้ยก็ยังโอเคอยู่ เอาหัวหน้าหมู่บ้านไงของผมอ่ะอ๋อ อะไร อะไรอ่ะ ไหนฉันจะเห็นเธอมันตั้งเลยฮะปราสาทอ่ะฮะแล้วปราสาทนี่คืออะไรอ่ะฮะปราสาทไหน ปราสาทนู่นเป็นปราสาทเพชรนู่นที่เธอต้องมาชิดฮะ สรุปคือ หัวหน้าบ้านคือให้ผมไปพิชิตปราสาทนะ ปราสาทที่เป็นเพชรส่วนปราสาทที่เป็นดินนั่นคือปีศาจระดับกระจอกสุดรู้ไหมฮะ นั่นคือกระจอกสุดเหรอใช่นะเธอต้องไปปราสาทเพชรนะเพราะมันโหดที่สุดส่วนปราสาทนั่นน่ะใครๆก็จัดการได้ฮะขนาดเพื่อนเธอยังทำได้เลยจริงเหรอนุ๊บไม่รู้ไม่ชี้ผมแค่มานั่งตรงนี้โอ้โหมานั่งตรงนี้นี่โอ้ย แล้วผมต้องไปใหม่ใช่ไหมเนี่ยก็นะสู้ๆนะหลานเอ้ยเฮ้ยโถ่เอ้ยดูจะจบแล้วเอ้ยยังไม่จบอีก แล้วปราสาทเพชรเนี่ยโอ้พีระมิดว้าว โอ้ เพชร มีอยู่เฮ้ยดาบนี่มันอะไรเนี่ยความสามารถเนี่ย สามารถ teleport อะไรอะโดยการคีย์เข้าต่อสู้ นี่มันชาร์จด้วยนะชาร์จด้วยเหรอว้าวลองตี โอ้ โอ้สามารถ warp ไปตุยตูดเอ้ย warp ไปตุยหลังได้โอ้ยแม่ ทำไมอุบลโกงงี้เนี่ยโอ้โหแต่ก่อนจะพังแล้วแต่ไม่เป็นไรด้วยดาบของพลัง ฮึบนี่แน่โอ้ยโอ้ยพลังกันไปเลย ปานี้สิเว้ยกูตู้ชื่อทองจินวูนี่แน่นี่นี่นี่แน่นี่แน่ warp warp ฮึบปุ๊บปุ๊บ warp ปุ๊บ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 ตุ๊บตุ้มเอฟเฟกต์สมจริงมาก โอ้ ดาบมันจะโกงไปแล้วโอ้โหสุดยอดเลย warp ไปตุยหลังได้ตุยนั่นแหละโอ้ชุดเกราะใหม่ ว้าว ลองชุดเกราะแล้วแม่ โล่ใหม่นี่แหละสิ่งที่เราคู่ควรโอ้โหดิรุ้งเลย ต่อไปข้างบนคงไม่มีอะไรโหดเกินไปแล้วมั้ง หรือจะคิดมากไปเองนะไหนซิว่ามีใครบ้างเอ่ยอุ้ยอุ้ยฮนูฮนูอุ้ยฮนูฮนูฮนูเหรอฮนูฮนูเหรอเฮ้ยโอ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 ้ย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย มานี่ มานี่มานี่โอ้ย โอ้ยฮนูฮนูยิงเข้า โอ้โห ฮนูเลยโอ้ยดูดิยิง ยิงยิงยังไงยิงยังไงยิงยังไง ฮึบตุยตุดนี่เนี่ยจะฮึบฮึบ skill ตุยตุดนี่เนี่ยตุยตุยหลังตุ๊บตุ๊บนี่เนี่ยฮึบปุ๊บนี่นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยโหเนี่ยเฮ้ย จับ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 นี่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 วาบ วาบ โอ้ยโอ้โห สภาพ นึกว่าแบบหลุดมาจากสงครามโลกโอ้โหธนูเต็มตัวเลยโอ้ยดีที่ชุดเกราะไม่เป็นไรโลยังโอเคอยู่ เฮ้ย หวังว่าคงไม่เจอเฮ้ยชั้นนี้ไม่มีของเหรอโถ่เอ้ยไม่มีของไง โอเคโอเค โอ้โอ้ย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 โล่โล่โล่มันเอาโล่มาตีผมโอ้โห โอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอเคหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนโอ้ยมันเอาโล่มาตีเฮ้ย โหไปแล้วพวกแกโหไปแล้วนะเว้ยนี่นะครับโอ้ย เอาโล่มาตีโล่มาตีเหรอโอ้โห โอ้ นี่ก่อนเลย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 โอ้ คนบ้าเลยเอาโล่มาตีคนอื่นบ้าเนี่ย โอเค หวังว่ากล่องนี้เป็นของดีเนี่ย วู้ ชุดเกาะสายลุงโอ้โห สายลุงเต็มพิกัดเลยเนี่ยเฮ้ย เต็มพิกัดเลยปุ๊บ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 เฮ้ยนี่มันสายลุงที่แท้ทรู ลุงทั้งตัวเลยจังหวะนี้เฮ้ย เอาละเราฮิวก่อน เอาละ คำมันต้องเป็นบอสแน่ๆเลย เราจะสู้ไงเนี่ยฮะเอาละเราเอาดาบเฮ้ยเอาขวานไก่อาสู้ดีกว่าเพื่อจะแบบจัดการได้แบบกระจอกรอบแล้วไง อ่อนแค่ไหน โอ้ โหอุ้ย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 อะไรเนี่ย พลาสมาเฮ้ย นี่แน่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 โอ้โห นี่แน่โลตีโลตีมาดิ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  เฮ้ยลองกงนี่วาร์ปนี่วาร์ปตี วาร์ปตีวาร์ปตีนี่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 วาร์ปตี แต่โอ้แต่ว่าพลังความแต่ชุดก่อนที่โหดจริงเนี่ยโอ้ย จอเลย นี่แน่นี่นี่แน่ เฮ้ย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 แต่ว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่แร่ไม่ใช่แร่ใส่ลุงนี่หว่าเฮ้ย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 เดี๋ยวนะเราขอดีกว่า โอ้ยเฮ้ยอะไรดาบเนี่ยดาบเนี่ยเฮ้ยดาบเนี่ยดาบเนี่ยเฮ้ยดาบอะไรดาบอะไรดาบอะไรเนี่ย ดาบคอสโม อย่าเฮ้ยโอ้โห ว้าว อุ้ย โอ้ รู้สึก Amazing กับสิ่งนี้ ชุดเกราะเนี่ยเอ้ย ชุดเกราะเต็มตัว โอ้โห ชุดเกราะโคตรเท่เลยโอ้ โห บินได้เนี่ยบินไม่ได้เหรอ เฮ้ยบินได้บินได้บินได้ได้โอ้ยได้โอ้ โหเฮ้ย เนี่ยเหรอถ้าเราหยุดยั้งเอาไว้ได้ เราจะกลายเป็นพระเจ้าโลกใบนี้แล้วเราก็หยุดยั้งเพื่อไม่ให้เจ้าพวกเนี้ยหลุดออกมาจากนอกโลกเอ้ยหลุดเข้ามาในโลกสิโอ้ ว้าว โอ้สุดยอด โอ้แต่ว่าปราสาทนี่ก็เล็กเหมือนกันนะเนี่ยแม่ว่าแต่ปราสาทมาติดอย่างนี้ไงนะแต่ก็ใช่นะว่าเลยว่า พิจารณาโอ้ยเป็นเจ้าของโลกขอก็ได้ไหมเอาละทีนี้ของเดียว <laughs> ขอเงินไม่มีตังค์แล้วปะเอาเงินดีกว่าเฮ้ยหัวหน้าหมู่บ้านเอาตังค์มาให้ผมซะดี